ก็เจริญพรยามเช้าทุกคนนะ เมื่อวานก็มีโอกาสได้พบเจอกับ พวกเราบางคนบางส่วน ก็มี ได้มีโอกาสปฏิบัติร่วมกัน แล้วก็สนทนาธรรม ก็มี โยมคนหนึ่งนะเล่าประสบการณ์ การขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าปางกืด กับเพื่อน แล้วก็ว่า มีความประทับใจในสถานที่ รู้สึกว่า เป็นสถานที่สัปปายะ การปฏิบัตินะได้ความรู้สึก แตกต่างกับการปฏิบัติอยู่ที่บ้าน คิดว่าหลายๆคนนะก็คงจะ ได้รับประสบการณ์แบบนี้อยู่ ทั้งที่วัดป่าปังกืดก็ดี หรือว่าสถานที่ อื่นๆนะ โดยส่วนตัวอาตมาเองก็ ไปมาหลายที่ ก็พอจะสังเกต ความแตกต่าง ของสถานที่ นะที่มีผลต่อ การปฏิบัติ อยู่เหมือนกันนะก็อยากจะ มาแบ่งปัน แล้วก็มา อธิบายเท่าที่พอที่จะอธิบายได้ใน ลักษณะของเหตุและผล <coughs> ถ้าจะ อธิบาย ใน รูปแบบของ เหตุและผลทางวิทยาศาสตร์เนี่ย มันก็พอจะอธิบายได้อยู่ มันเป็นเรื่องของระบบพลังงาน ใน เวลาที่เราปฏิบัติ ทำความดี จิตใจของพวกเราทุกคนเนี่ย มันก็จะ เริ่ม มีพลังงานบวกนะเพิ่มมากขึ้น คุณธรรมความดีทั้งหลาย นะเป็นพลังงานบวก ความไม่ดีทั้งหลาย เป็นพลังงานลบ อันนี้พวกเราก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหม ก็มีนักวิทยาศาสตร์ ได้มา ทดลอง บางคนอาจจะเคยได้เห็นคลิปวิดีโอนะที่เขาเอาแก้วน้ำ แล้วก็แบ่งเป็นสอง สองส่วน ส่วนหนึ่งเนี่ยเข้าไปอยู่กับ ห้องที่ มีการสวดมนต์ภาวนา มีการสวดมนต์บทสวดสรรเสริญ นะคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือว่า ถ้าต่างประเทศคิดว่าเขาคงจะเป็นการบทสวดสรรเสริญพระพุทธเจ้าของเขานะบทสวดสรรเสริญพระเจ้าของเขา แต่ว่าอีกอีกห้องหนึ่ง เป็นการ พูดคำหยาบ เป็นการด่าสาปแช่ง นะ พูดในสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ยใส่แก้วน้ำใบนั้น เสร็จแล้ว แล้วก็ เอากล้องขนาด ที่เรียกว่าส่องเห็นระดับโมเลกุลของน้ำ ก็ปรากฏว่าแก้วน้ำที่ เป็น อยู่ในห้องที่มีบทสวดมนต์เนี่ย จะเป็น ผลึกคริสตัลที่สวยงาม เรียงตัวกันเหมือนกับว่า มีการจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ แต่แก้วใบที่ ถูกคำด่าคำสาปแช่งเนี่ย ก็จะเรียงตัวกันแบบสเปะสปะ ไม่มีทิศไม่มีทางนะดูเลยว่าเป็นลักษณะที่ไม่ไม่งาม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างน่าจะเป็นที่ประเทศญี่ปุ่นนะ นะแล้วก็มี เหมือนกับ การทดลองคล้ายๆกันเอาข้าวข้าวสุกแบ่งเป็นสองส่วนแบบเดียวกันแล้วก็ลักษณะเดียวกัน ห้องหนึ่ง ก็เป็นการเปิดเสียงธรรมะบทสวดมนต์ที่ดี อีกห้องหนึ่งก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นคำหยาบคาย ข้าวสุกเนี่ยในห้องที่เป็นบทสวดมนต์เนี่ย จะมีอายุอยู่ได้นานกว่ามาก ห้องที่มีเสียงด่าเนี่ย ไม่นานก็เป็น ลักษณะของการขึ้นรา อันนี้เป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์ อันนี้ก็ พวกเราคงจะเข้าใจอยู่แล้วว่านี่คือเรื่องของระบบพลังงานใช่ไหม นะมันก็สอดคล้องกันกับ สิ่งที่เกิดขึ้นมากับหลายๆคนว่า ทำไมเวลาเราไป สถานที่ต่างๆแล้ว จะมีความรู้สึกว่า สิ่งแวดล้อมก็ดี บรรยากาศในสถานที่นั้นๆก็ดีเนี่ย เอื้ออำนวยต่อการทำความสงบของจิตใจนะ บางทีบางครั้งไป เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆนู่นนี่นั่นเนี่ยจิตใจมันวุ่นวายฟุ้งซ่าน พอเข้าไปในบางสถานที่ มันเหมือนกับว่าจิตมันยอมสงบตัวลงอย่างรวดเร็วนะ เร็วกว่าปกติ นะมากบ้างน้อยบ้างนะก็แต่ละคนไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นเรื่องที่อธิบายได้ตามหลักการเดียวกันนะก็คือ ในสถานที่ ต่างๆโดยเฉพาะ ที่เกี่ยวข้องกับ ทางพุทธศาสนาเนี่ย นะเช่นตามวัด ตามโบสถ์วิหาร นะถ้ายกตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ ที่พุทธคยานะที่ประเทศอินเดียเนี่ย อาตมาไปบ่อยไปหลายครั้ง ที่ใต้ต้นโพบริเวณเจดีย์พุทธคยาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ไปในช่วงที่ ฤดูท่องเที่ยวคนก็มากมายนะ วันหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนคน แต่ละช่วงเวลาที่เราไปก็คนเต็มไปหมด และช่วงนั้นก็มีเสียง สวด สารพัด ของทางทิเบตเขาก็จะมีตีฆ้องตีกลอง มีบทสวดดังกระหึ่มเลย คนก็วุ่นวายเต็มไปหมด นะแต่ว่า โดยส่วนตัวเองเนี่ย จะชอบไปนั่งตรงใต้ต้นโพตรงบริเวณที่ใกล้ๆนะตรง ใกล้ๆที่เขากำหนดว่าเป็น อาสนะที่พระพุทธเจ้านั่งตรัสรู้เนี่ย ถ้ามีโอกาสนั่งจะไปนั่งตรงนั้น ก็จะมีความรู้สึกว่า ถึงแม้คนจะวุ่นวาย เดินไปเดินมามีเสียงรบกวนเต็มไปหมดเลยเนี่ย แต่พอไปนั่งตรงนั้นเนี่ย มันจะเกิดความรู้สึก ขึ้นมาเองเลยว่า โลกข้างนอกก็ส่วนโลกข้างนอกนะจิตใจของเรา ภายในก็รู้อยู่แต่ใจของเราภายใน นะมันมีความสงบ บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะสิ่งแวดล้อมเป็นเพราะอะไรกันแน่แต่ ทุกครั้งที่ไปก็จะเกิดความรู้สึกแบบนี้นะ สามารถนั่งทำความสงบของจิตใจ สิ่งภายนอกก็เรื่องของเรื่องภายนอกไปแต่ใจเรามันมีความรู้สึกอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่กับจิตกับใจของเรา อย่างต่อเนื่องได้ดีนะ หลายๆคนก็คงมีประสบการณ์แบบเดียวกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องของ พลังงานที่ ในตอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงตรัสรู้ธรรม พลังงานที่เกิดขึ้นนะจากการตรัสรู้ธรรมเนี่ย เป็นพลังงานสะอาด เป็นพลังงานยิ่งใหญ่มหาศาลนะ เพราะว่าการปลดปล่อย พลังงานหลังจากการตรัสรู้ธรรมะแล้วเนี่ย กว้างไกลออกไปมากนะในวันที่พระองค์ทรงตรัสรู้เนี่ย แม้กระทั่ง แผ่นดินเนี่ยยังสั่นสะเทือนนะ แผ่นดินสั่นสะเทือนจากพลังงานที่ปลดปล่อยออกจากจิตของพระองค์นะ กิเลส ที่เคยมีอยู่ในใจของพระองค์ได้หมดลงไป สิ่งที่เกิดปรากฏขึ้นมาก็คือ บารมีธรรมที่พระองค์ทรงสั่งสมมาตลอดนับภพนับชาติไม่ถ้วนเนี่ย ได้มารวมตัวอยู่ในจิตของพระองค์แล้วก็ นะ ทำให้พระองค์นะสามารถรู้แจ้งแทงตลอด เกิดสัพพัญญุตญาณ แล้วก็เกิดอภิญญาญาณต่างๆตามมาเต็มไปหมด สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในจิตในพระทัยของพระองค์ ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย ถ้าอธิบายในระบบของพลังงานเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นพลังงานมหาศาลนะที่ เกิดขึ้นในหทัยในดวงใจของพระองค์นะแล้วมันก็ กระจายตัวออกไปเป็นวงกว้างแน่นอนนะ ไม่ต่างอะไรกับ ยุคสมัยที่ต่อต่อมาเนี่ยมี <coughs> ผู้ปฏิบัติธรรม ผู้ผู้ปฏิบัติธรรม ได้ผลของการปฏิบัติธรรมนะไม่ต้องเอาอะไรมากนะแค่พวกเรามีจิตใจที่เป็น เป็นกุศลเป็นความเมตตาเนี่ย ที่เราสวดแผ่เมตตาเนี่ย เรายังรู้สึกดีเลยใช่ไหมนะความรู้สึกที่เป็นมิตรเป็นเมตตาเนี่ยถ้าเราแผ่ความรู้สึกดีๆนั้นให้กับคนรอบข้าง ไปเกี่ยวข้องกับใครแล้ว หลายๆคนก็จะรู้สึกว่าอยากจะเข้าใกล้เราใช่ไหม นะ ส่วนพลังงานที่เกิดขึ้นจากผู้ที่ปฏิบัติธรรมประสบความสำเร็จเป็นขั้นเป็นขั้นไปโดยเฉพาะประสบความสำเร็จขั้นสูงสุดเนี่ย ไม่ต้องเปรียบเทียบกันเลยนะมันแตกต่างกันลิบลับพลังงานอันมหาศาล ที่เกิดขึ้นในหทัยของพระพุทธเจ้าก็ดี หรือพระสาวกที่ประสบความสำเร็จนะในการปฏิบัติขัดเกลาจิตใจเป็นพระสกิโสดาบันสกิทาคาอนาคา และพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย นะทุกครั้งที่ท่านบรรลุธรรม จิตใจที่ คลายตัวออกจากความยึดมั่นถือมั่น นะ เกิดความ สะอาดสว่างบริสุทธิ์ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นพลังงานการรวมตัวที่ ยิ่งใหญ่มากนะมันจะเป็นพลังงานที่กระจายออกไป และพลังงานชนิดนี้ นะมันก็ สามารถที่จะแทรกซึมอยู่กับ ธาตุที่อยู่รอบตัวท่านนะ มันก็ไม่ไปไหนซะทีเดียว มันก็กระจายอยู่ในอากาศ กระจายอยู่ตามดินน้ำลมไฟที่อยู่รอบตัวท่านนั่นแหละ นะ จึงไม่น่าแปลกใจที่พวกเราเวลาไปอยู่ในสถานที่ ที่กล่าวมาเนี่ย จึง เกิดความรู้สึกเหนี่ยวนำให้จิตใจของพวกเราเนี่ย เกิดความรู้สึกสงบตัวได้เร็ว นะ เพราะว่า ธาตุ ดินน้ำลมไฟ ที่อยู่รอบตัวที่อยู่ในสถานที่นั้นๆนะก็คือ อิฐดิน หินทั้งหลายที่ อยู่บริเวณโดยรอบนั่นแหละ มันจะซึมซับพลังงานชนิดนี้เอาไว้ เป็นลักษณะที่ อธิบายโดยตาเปล่าคงไม่ได้นะ ต้องเข้าไปสัมผัสด้วยตนเองถึงจะรู้สึกได้ และ มันก็จะ คงอยู่ตรงนั้นไปอีกตราบเท่าที่พลังสะอาดนั้นยังคงอยู่ เพราะฉะนั้นเวลา เราไปสถานที่ต่างๆเนี่ย โดยเฉพาะวัดที่มีพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วก็ มีการปฏิบัติมาเป็นระยะเวลานานนะ อย่างวัดป่าปางกืดเนี่ยสืบประวัติไปแล้วเนี่ย เป็นวัดที่เก่าแก่พอสมควรนะ ตั้งแต่สมัยหลวงปู่ หลวงปู่มั่นท่านก็อยู่ในบริเวณนั้น ในบริเวณ ภูเขา ลูกที่อยู่ถัดๆไปนะ เทือกเขาเชียงดาวบ้างท่านก็คงจะธุดงค์อยู่แถวนั้น นะ แล้วก็หลวงปู่จามก็มาอยู่บ่อยๆนะ หลวงปู่ชอบก็น่าจะเคยแวะเวียนมานะ ครูบาอาจารย์ที่เรา รับรู้ว่าท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย วนเวียนอยู่แถวจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอแม่แตงเนี่ยค่อนข้างมาก แล้วก็วัดปางกืดก็มีพระธุดงค์ผ่านมาเยอะนะ ก็จึงเป็นเรื่องที่ นะใครมาวัดปางกืดก็จะเกิดความรู้สึกประทับใจกัน หลายๆคนจะรู้สึกแบบนั้นนะ หรือวัดอื่นๆในอดีตนะ อย่างอาตมาไปที่พะเยา ก็ไปพักอยู่ที่วัด เก่าแก่อายุ เก้าร้อย ปี ก็เพิ่งจะมารู้วันสุดท้ายเหมือนกัน แต่สังเกตว่า สองสาม คืนที่ปฏิบัติภาวนาเนี่ย ก็รู้สึกพิเศษเหมือนกันว่าทำไมจิตมัน นะไม่ต้องใช้เวลามากก็สงบตัวได้เร็ว แล้วก็ ดูดดื่มอยู่กับความรู้สึกดีๆนะแบบพิเศษ นะพวกเราก็ คงหลายคนคงมีประสบการณ์แบบนี้เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะที่จะพูดในวันนี้ก็เพื่อว่าอยากจะให้พวกเรารู้ว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ได้งมงายอะไรหรอกนะเป็นเรื่องของหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่อธิบายได้ และพวกเราทั้งหลาย ก็สามารถที่จะ ทำให้บ้านของพวกเรา ห้องที่พวกเราไหว้พระสวดมนต์อยู่ทุกวันทุกวันเนี่ย มีพลังงานพิเศษชนิดนี้เกิดขึ้นมาได้เหมือนกันนะ เราลองสังเกตดูก็ได้ว่า ห้อง ที่เราสวดมนต์ ทุกวันทุกวันเนี่ย ถ้าเราสวดมนต์มานานมากพอปฏิบัติทำสมาธินะแล้วก็ กันห้องห้องนี้เป็นห้องพิเศษนะที่จะ ไม่ทำกิจกรรมอื่นๆในเรื่องโลกโลกทั้งหลายเช่นดูหนังฟังเพลงอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องวุ่นวายทางโลกเนี่ย เราลองให้ห้องห้องนี้ เป็นห้องพิเศษของพวกเรานะ ให้มีเฉพาะสิ่งที่เป็นกุศลเป็นบุญเป็นการสวดมนต์เป็นการนั่งสมาธิฟังธรรมเท่านั้นเนี่ย ถ้าเราทำติดต่อต่อเนื่องกันมากพอเนี่ย เราลองสังเกตตัวเองดูว่า บางทีเราอยู่กับเรื่องโลกโลกวุ่นวายภายนอก คนนั้นคนนี้มาทำให้เราสับสนวุ่นวาย รบกวนจิตใจ แล้วเราเข้ามาในห้องห้องนี้นะ เราจะสังเกตว่า จิตของเราเนี่ย มันจะ ได้รับ พลังงานพิเศษ นะอยู่เหมือนกันนะ มันจะเป็นแรงดึงดูดของ พลังงานบางอย่างที่เกิดขึ้นมา แตกต่างจากห้องอื่นๆนะใครเริ่มสังเกตได้ก็จะไม่สงสัยในเรื่องเหล่านี้ หรือถ้าใครอาจจะยังทำไม่มากพอมันก็อาจจะไม่ชัดเจนอยู่เหมือนกัน นะแต่พวกเราสามารถทำได้ ให้เรา พยายาม สวดมนต์ทำสมาธิภาวนาฟังธรรมที่ไหนแล้วเนี่ย เรานั่งตรงไหนแล้วเนี่ย ให้เรา ป้องกันให้ดีอย่าให้บริเวณนั้นๆเนี่ยถูกรบกวนจากคลื่น รบกวนที่เป็นเรื่องโลกโลกภายนอกให้ได้นะ พยายามกันห้องตรงนี้ให้เป็นห้องพิเศษ แล้วก็จะใช้คำว่าเป็นห้องศักดิ์สิทธิ์ของเราก็ได้ นะคำว่าศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้ไม่ใช่เรื่องงมงาย ศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้หมายความว่าเป็นห้องที่มี นะความ เราให้ความเคารพสถานที่ เราให้เป็นสถานที่ที่เรา จะแสดงความเคารพต่อ สิ่งที่เราเคารพนับถือสูงสุดนะก็คือ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะเราให้ความเคารพจิตใจที่ให้ความเคารพนี้เป็นบุญเป็นกุศลแน่นอนใช่ไหม โดยความเคารพด้วยความเข้าใจในเหตุและผลด้วยไม่ใช่เรื่องงมงายอะไร ถ้าจิตใจเราน้อมจิตน้อมใจแบบนี้แล้วก็ปฏิบัติอยู่สม่ำเสมอ พลังงานจิตของเรานี่แหละ ที่กระจายตัวออกไปทุกขณะเวลาเราฟังธรรม เวลาเรานั่งสมาธิเวลาเราสวดมนต์นี่แหละ พลังงานจิต พลังจิตของพวกเราที่เป็นกุศลเหล่านี้เนี่ย มันจะกระจาย แล้วก็ฝังตัวอยู่ในห้องห้องนี้ มันก็จะแทรกซึมอยู่ไปทุก พื้น ผิว ของพื้นที่เรานั่งอยู่ นะ องค์พระพุทธรูปที่อยู่ต่อหน้าเรา นะก็จะได้รับ การปลุกเสกจากจิตของพวกเรานี่แหละนะ จะได้รับพลังงานบวกที่พวกเรากระจายออกไปทุกวันทุกวัน นะมันก็จะซึมซับอยู่กับห้องห้องนี้นะ นะเป็นเรื่องที่ สั่งสมทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็จะเกิดปฏิกิริยา ตอบสนองคืนมาสู่จิตของเราในภายหลังได้ นะเป็นเรื่องที่ต้องค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆแต่ใครก็ตามโชคดีหน่อยที่ นะเคยได้นิมนต์พระดีๆนะมาที่บ้านนะก็อาจจะลองนิมนต์ท่านเข้าไปในห้อง ที่เราปฏิบัตินะให้ท่านได้สวดมนต์ทำสมาธิภาวนา แผ่เมตตาให้ นะห้องห้องนั้นก็จะ เป็นห้อง ที่ได้รับพลังงานพิเศษขึ้นมา เป็นโอกาสโอกาสไป แต่ถ้าใครไม่มีโอกาสก็ไม่เป็นไรก็เอาแค่ว่าตัวเราเองสามารถที่จะ สร้างพลังงานบวกเหล่านี้ให้อยู่ในห้องห้องนั้นได้ ก็จะเป็นห้องที่ ทำให้เรา สามารถที่จะปฏิบัติแล้ว นะจิตใจมันสงบร่มเย็นได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นจากนี้ไปใช้เวลาที่เหลืออยู่ สร้างห้อง ห้องนี้ของเรานะให้อบอวลไปด้วยพลังงานพิเศษ อบอวลไปด้วยพลังงานแห่งความ สงบ เยือกเย็นตั้งมั่น รู้ตื่นและเบิกบานนะ จิตที่มีสติ มีความจดจ่อต่อเนื่องอยู่กับลมหายใจนะติดติดต่อต่อ มากพอเนี่ย จิตก็จะรวมตัวนะเป็นพลังของสมาธิ นะถ้าอยู่ในขอบเขตของร่างกายก็จะเป็นสัมมาสมาธิ นะ ถ้ามันรวม มากเข้าไปอีก สัมมาสมาธินั้นๆก็จะก่อตัวเป็นพลังงานที่ หนาแน่นขึ้นมานะเป็นกุศล เป็นกุศลจิตที่พอที่จะ สัมผัสได้ถึงพลังของความอิ่มใจ อิ่มเอิบเบิกบานภายในจิตใจของพวกเรา นะนี่แหละคือพลังงานสะอาดนะและเราก็สามารถที่จะ ซึมซับพลังงานชนิดนี้ได้ นะผ่านจิตของเราที่มันนิ่งมากพอนะก็ฝึกไปทุกวันทุกวันนี่แหละ มันก็จะประสบ ความก้าวหน้าขึ้นไปเป็นลำดับลำดับเองนะ และถ้าใครที่สามารถรวมพลังให้สงบตั้งมั่นได้แล้ว ใช้พลังความนิ่งของจิตตัวนี้ เข้าไปเรียนรู้ความจริง ในขอบเขตของร่างกาย ให้เข้าใจความรู้สึกที่เกิดขึ้น ในขอบเขตของร่างกายเนี่ยให้เห็นความ แปรปรวนเปลี่ยนแปลงนะ ความไม่เที่ยงของมันนะ พลังงานความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกายเปลี่ยนแปลงฉันใด จิตใจของเรานะที่ไปรับรู้ก็เปลี่ยนแปลงฉันนั้นเหมือนกันนะ เดี๋ยวมันก็ดีใจเดี๋ยวมันก็มีความ นะ ยินดีพอใจนะเดี๋ยวเรารู้ทันมันก็กลับมาเป็นกลางใช่ไหมเดี๋ยวเจอความปวดความเมื่อย มันก็เกิดความรู้สึกอึดอัดขัดเคืองในใจ เราก็รู้ทันมันรักษาใจให้เป็นกลาง นะมันก็จะเป็นกลางอยู่ นะจิตใจมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้เรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เผลอไป รู้ทันก็กลับมาตั้งมั่น นะฝึกแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยๆนี่แหละ นะจิตมันก็จะค่อยๆกลับมาสู่ความเป็นกลางมากขึ้นมากขึ้น จิตก็จะค่อยๆเรียนรู้นะ การเปลี่ยนแปลงแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆเห็นการเปลี่ยน เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนะ ซ้ำๆแบบนี้จิตจะเกิดปัญญา ปัญญาที่เกิดขึ้น ซ้ำๆซ้ำๆแบบนี้เนี่ยจะ มีพลัง ก็เป็นพลังงานบวกเหมือนกันนะพลังงานนอกจากเกิดจากการทำสมาธิตั้งมั่นแล้ว ยังมีพลังงานสะอาดที่เป็นพลังงานของปัญญาอยู่ด้วยนะใครก็ตามเจริญวิปัสสนาเนี่ยก็จะ ปลดปล่อยพลังงานที่เป็นความเข้าใจเป็นพลังงานแห่งปัญญาเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะปรับสภาพของห้องเราให้ซึมซับ พลังงานของทั้งความสงบตั้งมั่น และพลังงานแห่งความรู้แจ้งที่เป็นปัญญาได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆปลุกเสกอธิษฐานจิตห้องของเราให้เป็นห้อง แห่ง ความ รู้ตื่นและเบิกบานเป็นห้องที่เหมาะสมกับการเจริญจิตตภาวนานะ ก็จะทำให้เราสามารถใช้ห้องนี้ไปเรื่อยๆตลอดไป และใครที่มาสัมผัสห้องนี้ก็จะนะได้รับความสุขความสงบ ความตั้งมั่นของจิตนะจากกระแสจิตของพวกเราได้ เช่นเดียวกัน ใช้เวลาที่เหลืออยู่ปฏิบัติ สร้างกระแสพลังงานสะอาด ให้มัน เอิบอิ่มเต็มไปในจิตของเรา แล้วก็กระจายให้มันซึมไปกับทุกอนูทุก ขอบเขตของห้องห้องนี้ ปฏิบัติไปด้วยกันจนถึงเวลาที่กำหนดไว้ต่อไป